ที่โรงภัตตาคารนะ ก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนาะที่ ร่วมด้วยช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสงฆ์ ในครั้งนี้นี่ก็กับบรรยากาศยามเย็นเนาะหลังจากที่เลิกเรียน เนาะก็เดินดูภายใน บริเวณมหาวิทยาลัย หลังจากที่คืนนี้ ได้มาพักที่มหาวิทยาลัย เพื่อจะได้ร่ำเรียนต่อในวันพรุ่งนี้
นึกว่าเย็นกินปลาแล้ว
ทุกท่านทุกคน
ปลาแต่ไอ้ปลาไม่ได้มานั่งกิน
เก็บบรรยากาศยามเย็น
เนี่ย
อากาศดี
อากาศดีอากาศดี เดินดูชมวิวชมบรรยากาศ ผ่อนคลายยามเย็นหลังจากที่
เอาไหมล่ะเอา
วันนี้
เอาไหม
<laughs> เรียนมาทั้งวันเนาะ
เอาไหม
เอา
เอา
เอาไปกินใช่ไหม
ไม่เอาไป
เรียนมาทั้งวันก็ยามเย็นนะก็เดินพักผ่อน
เอาไหม ให้อาจารย์นักอาวุธให้บาท
ผ่อนคลายฮะ
จะให้ปลาเหรอ
เอาให้บาทกินไหม
ไม่ต้องหรอก
น้ำมันเน่าปลามันธรรมชาติ
<laughs> น้ำมันเอา แล้วก็
ดูเลยมาดูนะครับมาทำไมจ้าปล
ของ
มาดูบรรยากาศ
ามาเลย
อะไรนะ
ปลามาเลย
เขาให้อาหารปลาปะ แล้วก็อาคารเรียนแปดเหลี่ยมเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหอประชุมมวก.นะทุกท่านหอประชุมใหญ่ ของมหาวิทยาลัย ทุกท่านทุกคน
ปลานิล
นี่ก็ให้อาหารปลา <laughs> ให้อาหารปลา บรรยากาศยามเย็นที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ยามเย็นพระนิสิตและก็ ผู้ที่ พักผ่อนยามเย็นก็จะเดินมาชมวิวชมบรรยากาศกันนะท่านทุกคน
ตรงนี้
ให้อาหารปลา อาหารหน้ามันไหนก็ได้
ตกว่าลงจะโยน
บรรยากาศยามเย็นที่มหาจุฬา นะที่ร่ำที่เรียนที่เราเรียนของพระคุณ
ไม่
กราบพระ
เจ้าและญาติโยมระดับ
กราบพระ
ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะยามเย็นเลิกเรียน
สามคำอาจารย์ กราบ
วันนี้ก็พักผ่อนที่มหาวิทยาลัย
พระ กราบพระ ไหว้ไหว้ไหว้
นะก็เดินดูเดินชมบรรยากาศกัน
ไหว้พระกราบพระไหว้
ไหว้พระกราบพระ
พระ
ผมว่าโอ้โหเมื่อก่อนโอ้โห รอเรือรอลิงเนี่ยผม
ชัดเจนใช่ไหมรอเรือรอริง
ไม่ชัดเลยดิ
ชัดเจนเลย
ผมว่าตอนเรียนหนังสือแล้วผมนั่นเป็นคนที่ออกเป็นคนไทยที่ออกสำเนียงไทยไม่ชัดเลยผม ไม่สนใจ
ผมมันชัดเจนอยู่แล้วรอเรือ
อันนี้ชัดเกิน
ไม่ชัดเกิน
ชัดมากเกินไป
เออ
ของผมมันไม่ชัดเลยโอ้เวลามาบวชพระเนี่ยเวลาสวดมนต์เนี่ยต้องกลับมาแก้กันเพราะว่ามันผิด
มาซ้อมฝึกซ้อมกันใหม่ใช่ไหม
มันผิดไงฮะมันผิดหมดแล้วถ้าเราไม่แก้มันเวลาสวดไปมันเป็นคำผิดหมด
เห็นนะ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียหายหมดไหนละอาคารเอ
จะอยู่ไหนอาจารย์
ก็นี่เราจะหาอาคารเอนี่ใช่ไหม
อาคารเอ
ฮะ
ไหนล่ะ
ฟัง
จะไป
ไหนล่ะจะได้ไปดูมีน้ำ
จะรู้ได้ไง
ไหนแถวนี้ป่ะ
อันนี้ยัง
นู่นหรือป่ะตรงนู้นป่ะหรือป่ะ ฝั่งนู้นหรือฝั่งไหนป่ะ
ก็ ฟังบีอยู่นั่นอาคารบี
ตรงแถวนี้ป่ะแถวนี้
แถวนี้แหละ
ดูที่นี่
อาคารบีอาคารเอบรรยากาศในมหาวิทยาลัย
แต่ดูในนี้จะมีป่ะ ไหน เดี๋ยวก็จะมีบอก
ถามดู ไม่เคยมาเหมือนกัน
Water
อ๋ออาจารย์ไหนอาจารย์ไหน
ก็นู่นอาจจะละ
นั่นทางนู้นนะ
ครับอาจารย์
ใช่ไหม
ขอบคุณมาก thank you
Thank you น่าจะคนมามามั้งอาจารย์
ไม่รู้ water
บรรยากาศ
water อะไรล่ะ โค้กลืมอ่ะทำไมไม่โค้ก
โกคาโคล่า
โค้กกับโค้ก
อาคารเอครับ
โกคาโคล่า
อ้าว ทำงานเลย
เจ้าหน้าที่นะ
อ๋อเจ้าหน้าที่เหรออ๋อ
เจ้าหน้าที่
นี่ก็
เจ้าหน้าที่
โอ้ปริญญาเอกต้องบอกว่า
อ๋อ
ปริญญาเอก
ปล่อยจะใส่ตังค์
หลายตังค์อ่ะ
เริ่มให้ตาม
คือเขาบอกไม่ใช่200,000
ครับอาจารย์
ก็ สาธุ
ทีนี้ดู จำนวนคนไม่เยอะไหม
เป็นพระนิสิต
เยอะเยอะเหรอ
เยอะ
เพื่อนพระนิสิตที่เรียน ด้วยกันที่มจรห้องเดียวกันนะ
อ่า
ที่อันนี้ ถ้าไม่มาก็มาดู หอพัก พระคุณเจ้านิสิตนะที่มจรนะก็มา ที่อาคารบีอาคารเอนะทุกท่าน
เอาไหนเนี่ย
อาคารบีใช่ไหมอาคารบีใช่ไหมที่อยู่
ใช่ ไหนนู่นล่ะ นี่อ่ะไป กินน้ำ
นี่นะครับ ที่พักของพระนะ
ไม่
ที่พักของพระนิสิต
รู้จักใครอาจารย์ โหเดียว ไปไหนไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยว <laughs> ได้มาเรียนที่นี่เนาะเข้าสู่ปีที่สองก็วันนี้ ก็ได้พักที่มหาวิทยาลัย ในเก็บบรรยากาศ รอบๆวิทยาลัยบางส่วน ที่ดูได้มา มาดูบรรยากาศยามเย็นหลังจากเลิกเรียนนะ ก็เก็บบรรยากาศของวิทยาลัยมหาวิทยาลัยที่เรียนนะ ฝากทุกท่านได้ดูได้ชมนะ ความเจริญงอกงามในพุทธศาสนาของเรา ให้ท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะ ทุกท่านทุกคน อนุโมทนาสาธุด้วยกัน
เขายืนอยู่ เขานั่งอยู่ตรงนู้น
ถนนเข้ามหาวิทยาลัย
มาเวียดนาม
มาเวียดนาม
เขานั่ง Hi, xin chào.
Xin chào. พระเวียดนาม คณะสังคม ทางเข้าทางออกของมหาวิทยาลัย เก็บบรรยากาศยามเย็นหน้า มจร กับพระคุณเจ้าเนาะ เพื่อนนิสิตที่ร่วมเรียนห้องเดียวกัน
จะฟ้องเลยว่าจิตใจมันนั้นใจมัน
บรรยากาศยามเย็น มจร ทุกท่านทุกคน บรรยากาศดี บรรยากาศดี ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานข้ามสะพานอะไรต่างๆ มากมายเนาะ ทางรถเดินถนนใหญ่ บรรยากาศเนาะ ยามเย็น มจร.
น่าจะแถวๆ นี้นะ เขาน่าจะมีงานอะไร เขาจะน่ามานิมนต์ที่วัดเนี่ยนะ
มานิมนต์วัดนี่
นิมนต์ที่เนี่ย นักเรียนไปสวด นิมนต์พระไปสวด
นิมนต์
เนาะ IBC สถาบันภาษานานาชาติของ มจร นะ ก็ตามดูพระคุณเจ้าเนาะ พาดูและชมอะไรกันในวันนี้นะ สถาบัน BIC อินเตอร์ของ มจร.